สวัสดีครับเพื่อนตายครับ ไงครับเพื่อน มากันเลยครับเพื่อนโอ้โหยิงฟรียิงฟรีโอ้โหยิงมันจริงๆกระบอกนี้ โอ้โหสุดยอดแห่งความเดือดดาล <laughs> สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่ผม gongza ด้วยกันในเกม Battlefield 2042 กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งปืนกระบอกหนึ่งที่ผมทำคลิปไปในคลิปที่แล้วนะครับที่เป็น AK นะเป็น best ปืนนะครับในส่วนของแบบเป็นปืนดีในส่วนของ patch นี้ซึ่งตอนนี้ patch ใหม่กันอีกแล้วนะครับก็มีการปรับในส่วนของ PKP นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยเล่นกันในส่วนของปืนพวก LMG เนาะทั้งสองกระบอกนะครับก็น้อยมากที่จะเล่นกันคือแต่ก่อนมันไม่ได้ดีขนาดนี้นะตอนนี้คือปรับดีจริงๆนะสำหรับ PKP BP นะซึ่งผมก็แต่งประมาณนี้นะครับผมนะกล้องก็เป็นกล้องตัวนี้นะครับแล้วก็กระสุนก็เป็นกระสุน เน้นลั่นไวครับ rate of fire เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของติดเป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งติดอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้สึกแตกต่างเท่าไหร่นะครับส่วนอันนี้ก็ติดได้อันเดียวนะครับผมโอเคไปลุยดีกว่าบอกเลยว่าปืนนี้โอ้ AK นี่เทียบไม่ติดเลยครับ <laughs> โหดจัดยิ่งก่อนดูลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผม และตอนนี้นะครับทาง Codashop นะครับมีโปรโมชั่นเด็ดส่งท้ายปีครับเพียงเติมเกมหรือใช้จ่ายที่ Codashop นะครับโดยชำระผ่านทาง True Money Wallet ทุกๆ100 บาทนะครับจะได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็น iPad นะฮะและเครดิตเติมเกมนะครับมูลค่า500 บาทนะครับจำนวนหลายรางวัลเลยนะครับโดยโปรตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่31ธันวาคมปี64นะครับอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ มาครับผมโอเคก่อนจะเล่นเราต้องเดินทางบิงศัตรูก่อนนะครับซึ่ง ไกลพอสมควรเลยนะฮะ ผมเปลี่ยนตัวเล่นแล้วนะหลายๆคนบอกว่าพี่เล่นแต่ตัวเดิมนะเปลี่ยนตัวเล่นบ้างนะครับผมวันนี้มาเล่นเป็นคุณหมอกันบ้างดีกว่า รถมา สวัสดีเพื่อนบอกแล้วปืนนี้นิ่งกริปนิ่งกริปครับมีคนมา กดค้างไปก่อนเลย โอ้โหโดนด้วยอ่ะโทษทีเพื่อน ไม่มีคนนะโอเคขึ้นบนก่อน ผมได้ยินเสียงคนโอ้ยมีคนอยู่ข้างล่างออกเพื่อนเราเอง แต่ว่าตรงเมื่อกี้ มาดิครับเพื่อนนะฮะเห็นไหม ปืนดีจริงๆครับแต่ reload บอกเลยว่าประมาณ3วัน คนก็ต้องยิงมองก่อน สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนนิ่งกริปนิ่งกริป ฮิวครับฮิวฮิว เหมือนจะมีอีกนะชุบทำไมเพื่อน <laughs> ชุบทำไมโอเค โอเค <laughs> นิ่งจริงทุกคนบอกปืนนี้นิ่งจริง ลืม AK ไปเลยครับ <laughs> โอเคข้างหน้าเยอะแน่นอนครับข้างบนเราก่อนหนึ่งลูก หนึ่งตัวตายหนึ่ง สวัสดีเพื่อนตายสอง อุ้ย แม่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยต่อลุยต่อโอ้ข้างหน้าเขายิงกันดูเดือดมากเลยครับแม่อยากจะขึ้นไปข้างบนยังเลย อยู่ข้างล่างเต็มเลยเพื่อน ลุกขึ้นมา ยิงไปก่อนนะกดค้างไปเลยครับเพื่อน มาเลยครับ อะไรวะเพื่อนฮะ มาทำไม <laughs> มาทำไม มาทำไมมาดิกระสุนผมเยอะโทษที บ้าเอ้ยกระสุนหมดแล้ว <laughs> โอ้ยจะยิงอะไรดีขึ้นมาเล่นข้างบนกันมาดีกว่าครับทุกคนมา แล้วคือเกมนี้แบบวิ่งกันไวนะเล่น ร้อยนะแต่วิ่งกันอย่างไวเลย ดีครับเพื่อนโอ้โหนิ่งไหมล่ะ นิ่งไหมล่ะอะไรเพื่อน ตายไหมน่ะ ตายเถอะโอเคสวยอยู่ เดี๋ยวฮิวเพื่อนก่อนเอาเพื่อนชุบเพื่อนก่อนมีคนบอกว่าเพื่อนไม่ชุบเพื่อนเลย <laughs> ใช่ครับไม่ได้ชุบเพื่อนเลยฮะอ้า บ้าเอ้ยเฮลิคอปเตอร์เพื่อนชุบมาเห็นไหมล่ะเห็นไหมชุบเพื่อนปุ๊บเพื่อนชุบบ้างเลยเห็นไหมยิงไว้ก่อนโอเค ข้างหลังมีคนหรือเปล่าอ่ะ แต่ก็เป็นปืนที่ดีครับเล่นแล้วไม่ต้อง reload ไม่ต้อง reload เท่าไหร่นะกดค้างไปก่อนเดี๋ยวก็โดนเองนะฮะเห็นไหม ปืนดีจริง โอเค ถ้าศัตรูนี่นะโอ๊ตโอ้โหคนจากซ้ายบนเห็นไหมปืนเดียวกันเลยฮะ <laughs> อุตส่าห์ยิงคนขวาอยู่เพื่อนชุบอ่ะคือ นี่ก็ต้องใช้มาซื้อ ผมต้องมีคนเห็นเปล่า reload รอก่อนแล้วกันครับนานมันมีคนมาเพื่อนไง ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไงล่ะ ฝั่งนู้นเยอะมาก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 กลับมาที่D1ครับกำลังโดนยึดเลยครับผม ฟังลงไปก่อน ลงมาก่อนครับ อุ้ย ฮิวก่อนเลย เอาฮิวเพื่อนฮิว โอเค กดไปก่อนครับได้อยู่ โอเค ต้องค่อยเข้าต้องค่อยเข้าต้องค่อยเข้าเข้าไปก่อนหนึ่งลูก ข้างบนเยอะมากข้างบนเยอะมาก เอ้าโอ้มีบนซ้ายเหรอ <laughs> เปลี่ยนตัวเล่นดีกว่า ผมว่าบางทีเล่นหมอผมบู๊ไง <laughs> มันอาจจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับคือขึ้นบนอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้นะ เล่นแม็กเคแล้วกันฮะขึ้นข้างบนกันดีกว่าโอเคครับผม มีคนเต็มเลยข้างบนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอ้มุมนี้ มุมดีซะด้วย เราขึ้นอีกจุดหนึ่ง ระยะไกลครับระยะไกลระยะไกลก็ยิงได้นะครับ ข้างบนมีคน ใช่ไหมน่ะ ขึ้นบนก่อนแล้วกัน ลงมาไหมเพื่อนสวัสดีครับ โอเค reload รอครับ8 วันโอเค แหมขึ้นมาพอดีเลย reload เสร็จปุ๊บขึ้นมาพอดีเลยไปครับข้างล่างมีด้วยเมื่อกี้เย้ยเอาแม็กเคตบครับโอเค ฮะอ้าว ฮะ ฮะ นายตายได้อย่างไร เมื่อกี้คืองงมากครับแม็กเคตายได้ยังไงช่างมาเลยครับ โอเคขึ้นบนครับ โอ้ยพายุมาอีกเหรอ โอ้ยพายุมันดึงผมขึ้นไปพายุดึงผมขึ้นไปเพื่อนพายุมันดึงผมขึ้นไป <laughs> ป้าเอ้ย ไม่ได้อยากขึ้นมาตรงนี้เลยนะเนี่ยเกิดมาที่รถกับเพื่อนนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหของดี ของดีเลยครับเพื่อนเยอะ ขึ้นมาก่อนแล้วกัน โอ้โหศัตรูเพียบเลยครับขึ้นมารอดไหม รอดอยู่ ซ้ายมี เล็งรอโผล่มาหน่อยเพื่อน นอนยิงหน่อยครับ ตายด้วยนะอ๊ะอ้าว <laughs> เพื่อนกำลังยึด A1 ครับแล้วก็จะโดนยึดคืนครับมาช่วยเพื่อนก่อน
Alpha 1 is no longer secure.
ประตูเพียบเลยครับพี่น้อง ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างล่างก็มี เฮ้ยมันไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เป้าผมตรงทุกเม็ดเลยนะน่ะ สุดยอดไปเลยครับ Best Game สวัสดีเพื่อนตายข้างล่างมีคนอ่ะแบบวะ โอ้ยเฮลิคอปเตอร์ รถว่ะรถก็ยิงอัดดิครับผม reload มาเพื่อน รอก่อนนะ รอก่อนนะ กดค้างไปเลยเอาไปเลยเพื่อน เอาแบบฟูๆไปเลยเพื่อนเอ้ยศัตรูฝั่งซ้ายโคตรเยอะเลย โอ้มันโดดติดด้วยดู โดดติดด้วยเมื่อกี้แม่หล่อเท่เลย ขึ้นบนดีกว่า ผมว่าจะไม่โดนฝั่งนู้นยิงนะ ฝั่งนู้นไม่ต้องนะฝั่งนู้นไม่ต้องขอแค่ฝั่งนี้พอ โอเค เรามาเคลียร์ฝั่งนี้ดีกว่า ยิงลงมาน่าจะได้อยู่นะมุมนี้ ฮ่ามุมดี มุมดีอยู่อะมุมนี้มุมดีอยู่อะ <laughs> มุมดีได้ยิงแค่นั้นตัวเดียวเอง โอเคโดดลงมาฮะ ฮึบโอเค ขึ้นบนกันเถอะโอเค เข้าซีนหนึ่งมาละ reload ปืนรอครับ ไม่ค่อยได้ยิงเลยนะ <laughs> คือแบบมันไม่เล่นตัวที่ผมถนัดอ่ะผมก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะ โอเคครับสวัสดีเพื่อนเอาไปเลย
Around 40 meters from my position.
มีอีกเปล่านอนรอดีกว่ามา สวัสดีครับเพื่อนตายครับ ไงครับเพื่อน มากันเลยครับเพื่อนโอ้โหยิงฟรียิงฟรีโอ้โหยิงมันจริงๆกระบอกนี้ โอ้โหสุดยอดแห่งความเดือดดาล <laughs> ข้างล่างมีคนว่ะ สวัสดีเพื่อน Heavy Machine Gun นะเพื่อน <laughs> เฮ้อมาดิ กดยิงค้างเข้าไปเลยครับ ขึ้นบนกันดีกว่า ข้างหน้ามีคนผมเห็นข้างหน้ามีคนสวัสดีเพื่อน ตายจ้า ใครจะเน้น <laughs> ยิงแรงไม่ว่าครับผมเน้นยิงรัวไว้ก่อน ข้างบนมีคนด้วยนั่นน่ะ ไปจัดการเขาหน่อยแล้วกันไปเลยเพื่อนเพื่อนไม่ขึ้นเหรอไม่เป็นไรฮะ แล้วก็บอกนี้มีข้อดีหลักๆเลยครับคือกระสุนมันเยอะมากคือโดดเข้าไปยิงเถอะนะครับ เอาว่าไงอ่ะ สบายใจยัง โอเคหมดยัง หมดแล้วนะ โอเค <laughs> ผมมาแค่นี้แหละครับ หมดแล้วปะผมว่าน่าจะหมดละ มันไปเล่นดีหนึ่งกันเยอะมากโหดูดีหนึ่งดิ เห็นผมมาให้ทายสวัสดีครับ ตายไปเพื่อน ขึ้นบนเหรอเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ สวัสดีครับเพื่อนตาย ข้างล่างมีอีกเปล่า มี sniper สักตัวนะโอเคตายอีกหนึ่ง โอ้ดูเยอะมาก <laughs> ทั้งซ้ายทั้งข้างขวาเต็มหมดเลยครับ เกิดมา โหมันอยู่ข้างบนฝั่งนู้นเยอะมากเลยอะ ขึ้นบนครับ มาหาแล้วเพื่อน สวัสดีเพื่อนโอเคตายไป ไม่ตายบ้าเอ๋ยสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห ข้างบนก็ยิงข้างล่างก็ยิง เพื่อนชุบว่ะ แล้วเพื่อนก็ตาย เฮ้ยเกมเดียวมันยิงไม่มันเลยอ่ะอีกสักเกมแล้วทุกคน โอ้มีป้อมปืนด้วยยิงป้อมปืนไปก่อนครับ โอ้โหกระสุนเยอะทุกที สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับ โอเค กระสุนมันเยอะก็ดีอย่างนี้นี่เองแหม น่าจะแพ้ล่ะ เกมต่อไปเลยดีกว่าไม่พูดเยอะครับผม Kill and Assist 41 ก็โอเคนะครับยิงมันมากผมบอกเลย โอเคครับผมมาลุยกันต่อฮะกับด่าน Orbital ครับ กับปืนกระบอกนี้ของเราครับ ไปครับผมลุยโอเคครับผมโอ้โหผมกว่าจะวิ่งมาถึงจุดนี้ <laughs> บอกเลยประมาณนาที2นาทีอะโคตรไกลข้างหน้ามีคนเพื่อน กดค้างกันไปเลยจ้า มีอีกซ้ายมี สวัสดีเพื่อน ว่าไงครับ ตายครับ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่มันชุบเพื่อนแล้วปะล่ะ ข้างหน้านี่มีแน่นอน ขึ้นบนกันดีกว่าโอ้โหเต็มเลยครับข้างล่างเลยเต็มเลย สวัสดีครับ โอ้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  โอเคตายหนึ่ง ข้างล่างมีอีกปะ มีตรงนู้นมีตรงนู้นมี กดกลับไปเลยครับ กดค้างไปเลยครับผม คือถ้าหาจังหวะมุมยิงได้นี่ก็สนุกเหมือนกันนะบอกเลย โผล่มาเลยเพื่อนอุ๊ยอันนี้โผล่มาก็ลำบากอยู่ นะฮะต้องอันนี้ยิง <laughs> ต้องอันนี้ยิงโอเค มันขับรถถังไปอย่างนั้นเลยเหรอ reload ก่อน ฮึบ โอเคโดนไหมอ่ะไม่น่าโดนมั้ง reload อันนี้ก็ต้อง reload เหมือนกันครับ มากันแล้วมาเลยเพื่อน ไปครับ ขึ้นข้างบนกันนะโอ้โหแม็กเคยิงอย่างไกลเลย โอเคข้างล่างมีคนเดียวฮะ เอาเพื่อนเราเองดีกว่า โอ้ มันขึ้นมาแล้วครับมุมเดิมกันดีกว่าเพื่อนๆ โอ้ my god วิ่งอะไรเนี่ย ตายปะ โอเคขวามือมีเหรอ สวัสดีครับเพื่อน <laughs> ขึ้นบนดีกว่า ส่งเห็นรถแล้ว มีคนลงมา ไปไหนแล้วเพื่อนโอเคกระสุนเยอะมันก็ดีอย่างนี้นี่เองฮะ โอ้โหยิงมันจริงๆนะ โหลดก่อนแล้วกันครับ เห็นมีคนบอกว่ามีแฮกเกอร์ด้วยนะ <laughs> โอเค
Friendly troops securing Delta 1.
ตายครับเพื่อน ไปเลยเพื่อน โอ้ยิงมันจริงครับ <laughs> ขอแค่เป้าตรงตัวพอ กระสุนหมดไม่เป็นไรครับกดทีเป็นกระสุนใหม่ได้ไม่เป็นไรฮะไม่ซีเรียสกระสุนเราเยอะ ตายไปเพื่อนสวยอยู่ข้างบนก็มีโอ้ยมันยิงไอ้นี่มาไอ้บ้าลงก่อน สวัสดีครับเพื่อน27นัดสุดท้ายตายอยู่ reload ก่อน มันอยู่ข้างบนหัวเราอ่ะอุ๊ย แล้วนึงเพื่อน อุ๊ย ไม่ทันมันมีเกาะ โอเคโดดลงมาแล้วก็ได้คนด้วยเยี่ยมปะล่ะ เอ้ยไปเลยเพื่อนบึ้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 นโอเค ลงข้างบนครับมันอยู่ข้างล่างอ่ะ คือข้างล่างเยอะมากครับ สวัสดีเพื่อน เอ้ยเยอะยาหลบไม่ทันเลย โอเคครับย้ายเปลี่ยนจุดเล่นมาดีกว่า เพื่อมาเล่นที่ A1 กันเต็มเลยนะฮะ ผมกำลังวิ่งขึ้นไปเพื่อน นั่นศัตรูนี่นะโอ้โหใช่ด้วย โอ้โหถามจริง กดไป ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วผม วิ่งเข้ามาเจออย่างนี้ครับ โอเคครับผมเกิดใหม่ละขวามือเยอะมาก หามุมยิงดีกว่า กดไปครับค่อยๆกดไปค่อยๆกดไป โอ้มุมนี้ยากอยู่มุมนี้ยากอยู่ปิดก่อน มาที่D1กันดีกว่าจ้า มีคนลงมาด้วยคนหนึ่งฮะ กดดูระยะไกลฮะระยะไกลก็ยังยิงได้นะครับกระบอกนี้โอ้โห ติดโอ้ บอกว่าลองติดกล้องไกลดูไหมติดกล้องไกลดู กล้องไกลนะครับ โอ้อ้าวกำลังเล็งซ้ายขวาก็มา เพื่อนชุบไปแล้วสุดยอดขอบคุณครับ แต่ถ้าไกลมากมันก็คงสู้ไม่ได้นะเพราะว่าปืนมันก็ โอ้โห ก็เล็งกล้องไกลปุ๊บก็คุมลำบากครับ แต่ก็คุมได้อยู่ฮะ เน้นแบบคุมระยะใกล้เอา ไปเลยเพื่อนเอ้ยวางก่อนอ้าวมาเล็งที่สูงกว่า <laughs> เปลี่ยนขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า มาละครับมาหาทุกคนละครับ จะได้ยิงคนไหมนะหรือขึ้นไปโดนยิงตายครับมาเรามาดูกันว่าใน3 2แต่ซ้ายมีครับซ้ายมียิงอยู่ ตายครับ ขึ้นเลยครับข้างหน้ามีคนอยู่นะ <laughs> คือเห็นแล้วเราข้างหลังมาได้ยินเสียงครับแต่ยิงข้างหน้าตายดีกว่าเพราะทหารไปสวนหลังอาจจะสู้ไม่ได้ครับ ได้อยู่ วิ่งแอบก่อน โอเค ตาย อุ๊ด มุมนี้ไม่พ้นครับขึ้นสลิงฝั่งนี้มาแล้วกันครับ ได้มุมหรือเปล่านะ ข้างหลังมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ข้างบนนะมีเพียบครับผมบอกเลย อุ้ย8ตัวแล้วนะ ตายหนึ่งโอ้ตายหนึ่งแล้วอะไรระเบิดใส่หน้าผม <laughs> ทีมน้องเปี๊ยกมาสแกนกันมาดีกว่าครับ โอเคครับเรามาเล่นตรงข้างล่างบ้างนะ C1 โอเคมีคนเหรอเอ้านั่นไงคนเพื่อนเอ้าแล้ววัด โอ้มาเป็นรถ นี่ก็คนเหมือนกันโอเคลงครับ ข้างล่างมีคนเต็มเลย สวัสดีครับเพื่อน ไม่มีมุมยิงวะมุมนี้ ต้นไม้มันบังอ่ะเพื่อนโทษทีตายนะ โอ้ไม่เอา ยิงไม่ทัน แล้วมันก็ตายด้วยครับไปครับลงข้างล่างกัน ฟังไปก่อนเลยหนึ่งลูกโอ้ข้างล่างนี่คือเยอะมาก ไม่ต้องนอนยิงก็ได้ครับยืนยิงได้แหละฮะมา ขวามือมีปะเอ้ยโอ้ไม่ใช่ขวาอันนู้นไกลมาก SVK นั่นไงศัตรู หมา มันมีน้องหมา เพื่อนไหวไหมครับอุ้ย <laughs> วิ่งมาสแกนเพียบเลยครับแม่โอ้กลับมาที่D1บ้างครับD1โดนยึดแล้วครับ มันวิ่งมาใส่กันเต็มเลย ตายไปก่อนตัวหนึ่ง ไม่ตายอีกเพื่อนขอบคุณครับ อ๋ออยู่ข้างในแน่เลย สวัสดีครับเพื่อน มาทำไมอ่ะ เห็นมันเมื่อกี้ ตายหนึ่งโอ้ยหมดทุกอย่างแล้วผม ไม่ไหวครับ เกมนี้ก็31 คิว <laughs> เท่าพอๆเกมที่แล้วเลย ดูจากแต้มจะชนะแล้วโอ้ยิงไม่ค่อยเดือดเลยไม่เป็นไรครับ <laughs> เล่นมา2เกมนะก็มันเป็นปืนที่ วิ่งบูก็ได้แหละแต่แค่ว่าบางจังหวะมันยิงไม่ทันแค่นั้นเองครับ แต่ก็โดยส่วนตัวคิดว่ามันก็เป็นปืนที่ค่อนข้างนิ่งมากครับก็เรียกว่า รีบเล่นก่อนโดนปรับอีกรอบครับผมก็ผมเชื่อว่าอาจจะมีการโดนปรับอีกแหละกระบอกนี้ผมว่ามันก็โดยส่วนตัวคิดว่ามันก็ OP ไปนะ ถ้าเรียกกันในส่วนของ LMG อ่ะมันก็คล่องตัวเกินไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้แล้วแต่ความคิดเห็นนะแต่ละคน ซึ่งส่วนตัวผมว่าโอเคนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ได้โกงขนาดที่แบบว่าสู้ได้ตลอดเพราะว่าอย่างที่บอกว่า เมื่อกี้อะไรอ่ะ ผมบอกมันยังมีแบบ ความคล่องตัวมันอาจจะสู้ Assault สู้ SMG ไม่ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของการแบบถ้าเกิดเราได้เล็งก่อนแล้วได้ยิงเนี่ยคือมันสู้ได้แน่นอนนะครับแต่กระบอกนี้นะครับผมโอเคนี่วันนี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ได้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคนเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ดูเดือดดูเดือดอยู่ คือยิงมันจริง <laughs> บ๊ายบาย